ส่วนตัวนี้มาถึงตรงนี้เขาเรียกว่าฝาเรียกว่าเสื้อสูบ
เสื้อสูบอ๋อ
เสื้อสูบอยู่ตรงนี้นะครับเสื้อสูบ เสื้อสูบจะเป็นที่อยู่ของกระบอกสูบคือตรงนี้ นี่คือกระบอกสูบที่พี่เห็นเนี่ยเนี่ยเรียบๆเนี่ยของฝั่งเนี่ยคือกระบอกสูบ
อ่า
แล้วก็มีลูกสูบ ลูกสูบจะเกาะติดอยู่กับก้านสูบ ก้านสูบจะเกาะอยู่กับเพลาข้อเหวี่ยง อันนี้คือเพลาข้อเหวี่ยงยาวๆ ถ้าเป็นเครื่องอย่างที่เอามาก็มีแค่ข้อเดียว มีแค่ตรงเนี้ยมีแค่ข้อเดียวก้านเดียวลูกเดียว ถ้าสามสูบก็มีสามก้านสามข้อสามลูก ถ้าสี่ก็ว่ากันไปตามขนาดของกระบอกสูบ
อย่างนี้กี่สูบครับ
อันนี้สี่สูบครับหนึ่งสองสามสี่
ครับ
อ่าอันนี้เป็นเครื่องพันสองของ รุ่นเก่าๆนะครับส่วนท่อนบน จากสีฟ้าขึ้นไป
อืม
<laughs> จากสีฟ้ามาถึงตรงนี้ถึงขอบอลูมิเนียมเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าฝาสูบ
อืม
ฝาก็คือปิด ฝาสูบคือปิดข้างบน ฝาสูบจะเป็นที่ยึดติดของ วาล์ว มีวาล์ว มีสปริงวาล์ว มีกระเดื่องกดวาล์ว แล้วข้างบนก็จะเป็นเพลาราวลิ้น ถ้าเป็นลูกสูบลูกเดียวเขาจะเรียกว่ากระเดื่องกดลิ้น กระเดื่อง แล้วก็มีลูกเบี้ยวนะครับเรียกถ้าภาษาชาวบ้านเรียกแพม หรือก็หรือลูกเบี้ยวเพลาลูกเบี้ยวพูดง่าย เพลาลูกเบี้ยวมีที่กระดกกระเดื่อง กระเดื่องตัวนี้เป็นตัวกดวาล์วให้เปิดปิด ตามจังหวะการทำงานของเครื่องยนต์
วาล์วนี่คือเพื่อให้ไอดีไอเสียใช่ไหมครับ
ใช่ครับให้ดีเข้าไอเสียออกประมาณนั้น แล้วพอข้างบนนี้คือฝาครอบวาล์ว
อ่าครอบวาล์ว
ชื่อก็บอกอยู่แล้วคือฝาครอบวาล์ว คือปิดส่วนที่เป็นวาล์วอยู่นะครับของเครื่องยนต์เล็กก็มีเดี๋ยวเปิดดูก็เจอนะครับเดี๋ยวจะรื้อให้ดูครับเพราะฉะนั้นน้ำมันเครื่องที่เราเรียนกันมา น้ำเครื่องอยู่ข้างล่างนี่ อันนี้คือฝักบัวดูน้ำมันเครื่อง เป็นตัวกรองส่วนหนึ่งกรองหยาบๆเหมือนที่เราดูดหัวกะโหลกอะไรนะครับเพื่อไม่ให้สิ่งสกปรกที่มันตกค้างอยู่ในแข้งเนี่ยขึ้นไป
ข้างบน
ผสมกับอุปกรณ์ชิ้นส่วนได้ ถ้าตัวนี้รั่วตัวนี้ผุตัวนี้พัง มันมีตะกอนตะกอนมาจากไหนพวกคราบเขม่าของการเผาไหม้มารวมตัวกันเป็นเป็นแท่งถ่านพูดง่ายเหมือนก้อนเม็ดก้อนก้อนหินก้อนทราย ถ้ามันดูดขึ้นไปเสร็จมันก็จะมาผ่านตัวดูดก่อนตัวปั๊มดูด ตัวปั๊มก็จะลาย ตัวปั๊มจะลายตัวปั๊มจะเป็นรอยเหมือนกับเครื่องพ่นยาแหละ ถ้าหัวกะโหลกมันสกปรกมีทรายเข้าไปมีอะไรเข้าไปตัวพ่นยาก็เป็นรอยพอเป็นรอยเสร็จปุ๊บมันก็รั่ว พอรั่วเสร็จแรงอัดก็เป็นไงครับ
น้อย
น้อยเช่นเดียวกันถ้าตัวนี้มันดูดขึ้นไปตัวปั๊มน้ำมันเครื่องมันก็จะเป็นรอย รอยเสร็จปุ๊บมันมีแรงดันก็จะน้ำมันเครื่องที่ขึ้นไปบนหัวลูกสูบก็จะเบาลง พอเบาลงก็ไม่ไม่ไม่พอเพียงกับการหล่อลื่นของชิ้นส่วน ทำให้ชิ้นส่วนเสียหายได้
แสดงว่ามันปั๊มจากแข้งขึ้นไปที่วาล์วเลย
ใช่ ไปขึ้นวาล์วเลย
แล้วก็ให้เทคือเหมือนกับไปเทบนวาล์วเพื่อให้มัน
แล้วก็ไหลลงมา ใช่ครับ
อันนี้อันนี้ยังไม่ได้รวมถึงไอ้หม้อกรองน้ำมันเครื่องซึ่งอยู่ต่างหากใช่ไหมครับ
อ่าครับเพราะความตรงนี้ฝั่งนี้
ซึ่งซึ่งมันกรองตอนไหนแล้วแล้วไอ้ตรงนี้มันทำงานไอ้ไอ้คล้ายๆน้ำพุตรงนี้มันทำงานขั้นตอนต่างกันไงครับเพราะนี่ก็กรองนี่ก็กรอง
อ้าวโทษครับ คือ ตัวนี้เป็นกองหยาบ
อ๋อ
เป็นกองหยาบที่จะเอาชิ้นส่วนจากน้ำมันจากข้างล่างขึ้นไป ถูกไหมครับเป็นเหมือนหัวกะโหลกดูดน้ำมาแหละ
ครับ
นะครับดูดขึ้นมาดูดขึ้นมาเสร็จปุ๊บมันจะวิ่งมาทางนี้ มาผ่านไส้กรองตรงนี้
กองหยาบก่อน
อ่านี่อันนี้กรองหยาบ
ต้อง
อืม
อันนี้กรองละเอียด
อืม
ตัวนี้ก็จะมากรองอีกทีหนึ่งเพื่อจะดักฝุ่นละเอียดเล็กๆๆๆไม่ให้มันเข้าไปใน
ไม่
ชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ ถ้ามันวิ่งเข้าไปในตามลายของของทางเดินน้ำมันหล่อลื่นเนี่ย
พัง
มันหลอดเลือดอ่ะ
อืม
ทางเดินน้ำมันหล่อลื่นก็เหมือนหลอดเลือด
ไม่สะอาด
ไม่สะอาดก็เกิดเป็นอะไร ไขมันในเส้นเลือด
อุดตัน
มันอุดตัน
อุดตัน พออุดตันเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้น
อืม
สมมติว่า ไอ้แกนของเพลาลูกเบี้ยวเนี่ย มันยาว มันจะมีรูน้ำมันวิ่งเข้าไป แล้วก็ไปออกทุกรูตามกระเดื่องกดวาล์วถ้าไอ้รูปลายเนี่ย มันตัน
ก็ไม่มีน้ำมันออก
น้ำมันก็ไปคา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 ตัน
รั่ว
ตันเสร็จปุ๊บ
อ่า
มันไม่รั่วครับ ตันคือไม่รั่ว
อุดตัน
อืม
ตันคือน้ำมันไม่ออก พอไม่ออกเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้น
มันก็
น้ำมันตรงนี้ก็จะแห้ง พอแห้งเสร็จปุ๊บมันก็ไม่มีการหล่อลื่น
อ๋อ
ชิ้นส่วนนี้จะเป็นไง
แห้งพัง
มันก็จะถูก๊อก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 หนึ่งเลยคือเสียงดัง
อืม
ต่อไปคือก็จะรั่ว
แต่ที่ ไอ้ที่เรียกว่าวาล์วเค
ใช่ถ้าเราเช็คอีกส่วนหนึ่ง
ตัวนี้
ถ้าอาการนี้คือการหล่อลื่นน้อย ทำให้ชิ้นส่วนเกิดสึกหรอ เกิดสึกหรอแล้วเกิดการ การยุบของชิ้นส่วนมากกว่าเดิม ถ้าเป็นชายล่าง ชายล่างเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าสเปรย์ฉีดน้ำมันหล่อลื่นเพื่อให้ความเข้าเหวี่ยงหล่อลื่น แล้วก็มีน้ำมันวิ่งเข้าไปในแกนเพลาเหวี่ยง เพื่อจะไปออกตาม ประกับเพลาเหวี่ยงที่มันอยู่ระหว่างก้านสูบกับข้อเหวี่ยง
อืมอืมอืม
หล่อลื่น ถ้าน้ำมันตัวนี้ตัน ไม่มีน้ำมันไปหล่อลื่นระหว่างข้อเหวี่ยงกับก้านสูบ ก็จะไม่ชาร์ปละลาย
อืม
สูบก็ติดก้านหัก
ชาร์ปนี่คืออุปกรณ์ส่วนไหนของ
อ่าชาร์ปคือ ถ้าพูดถึงข้อสองก็คือกระดูกอ่อนเรา
อืม
นึกออกไหมมันมีกระดูกมีกระดูกอ่อน สองตัวมาเจอกัน
อ๋อ
มันก็มีชาร์ปตรงกลาง เพื่อเป็นการป้องกันให้กระดูกชนกัน
กระแทกกัน
กระแทกกัน ถ้าเกิดชาร์ปละลายก็เหมือนข้ออ่อนเราเสื่อมอะ
อืม
ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ ต่อไปข้อเราก็จะทรุด กระดูกเราก็จะแหว่งประมาณนั้น
ละลายไม่สึก
สึกครับสึกละลายไหม้พังเลย ถ้าเครื่องยนต์เนี่ยถ้าเกิดน้ำมันเครื่องเข้าไปไม่ถึงในก้านสูบก้านสูบตัวนี้เกิดความร้อนจัดก็เกิดการล็อกพอล็อกเสร็จปุ๊บมันก็เกิดการกระแทกเพราะว่าลูกอื่นทำงานอยู่แต่กูไม่ไปแล้ว
อย่างเงี้ย
เหมือนนิ้วล็อกอ่ะ มันก็จะตีตัวนี้หักไปเลย
เสีย
การหัก
การหัก
ตอนนี้ซ่อมใหญ่เลย
ซ่อมใหญ่เลยนี่คือแค่แค่จากการใช้น้ำมันหล่อลื่นที่สกปรก
จานแล้วที่เขาเรียกว่ายกเครื่องยกเครื่องนี่คืออะไร
ก็คือยกมาทั้งเครื่องออกมาจากรถ
เปลี่ยนใหม่เลย
เสร็จแล้วก็มารื้อหมดเลย
อ่าถอดรื้อ
รื้อทั้งเครื่อง การ overhaul ครับ overhaul คือการฟิตใหญ่เลยคือหนึ่งคุณต้องดูชิ้นส่วนต่างๆก่อนว่ามันเสียหายขนาดไหน
เช็คทุกส่วน
ถ้าชาร์ปละลาย เอาต้องเอาข้อเพาข้อเวียงเนี่ยไปส่งโรงกลึง เหมือนเป็นหมอเฉพาะทางแล้ว เราเป็นช่างซ่อมหรือประกอบ แต่ตรงนี้เราทำไม่ได้ต้องส่งตรงนี้ไปให้โรงกลึงโรงกลึงก็จะขึ้นแท่นกลึงเลย
อ๋อชาร์ป ชาร์ปก็อยู่ในส่วนในนี้
อยู่ในนี้ครับอยู่ในข้อนี้ อยู่ในตัวนี้ ชาร์ปจะมีเฉพาะในเครื่องยนต์ดีเซลกับเครื่องยนต์เบนซินที่ใหญ่ แต่เครื่องยนต์เล็กจะไม่มี จะมีแต่ดีเซลเล็ก
แล้วไอ้ไอ้ที่เรียกอาการบ่าวาล์วทรุดกับน้ำมันเครื่องนี่เกี่ยวกัน
อ่าเดี๋ยวเราไปรื้อเครื่องยนต์อีกทีหนึ่ง นะครับต้องรื้อเห็นตัวจริงก่อนอันนี้เป็นพื้นฐานของการทำงานก่อน
ครับ
นะครับ
แล้วรถควันดำนี่มันเกี่ยวกับน้ำมัน
รถควันดำเกิดจากการเผาไหม้ไม่หมด การเผา รถจะมีสองควัน ดำกับขาว ถ้าควันดำคือการเผาไหม้ไม่หมดคือการเอาเชื้อเพลิงเข้าไปมากเกินไปแล้วเผาไหม้เหลือ
มันเป็น เผาไหม้ในนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับอยู่ในห้องนี้ เดี๋ยวเราเอาทีนี้ก่อนเอาน้ำมันเครื่องก่อนไม่จบ
มันเครื่องมันเครื่อง
แล้วคือใส่น้ำมันเครื่องเยอะไปเหรอมันถึงเผาไหม้
น้ำมันเครื่องถ้าเกิดเป็นเครื่องเยอะคนขัดเป็นควันขาว
อ๋อเหรอ
อ่ามาดูตรงนี้ก่อนนะครับทีนี้ที่ผมบอกว่าน้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนเพราะอะไรนะครับ น้ำเครื่องดำเพราะอะไรเสื่อมเพราะอะไร ตอนเราเผาไหม้ปุ๊บเนี่ยห้องนี้จะเกิดการเผาไหม้ มันจะมีเขม่าเกาะอยู่รอบกระบอกนี้ เขม่าดำๆนี่แหละนะครับอย่างเงี้ยป้ายมาดำๆนะครับเป็นเขม่าเกาะพอเกาะเสร็จปุ๊บเนี่ยพอลูกสูบวิ่งขึ้นไปปื๊ด ตรงนี้เป็นแหวนน้ำมัน ไม่รู้เนี่ยคือแหวนน้ำมัน พอเราวิ่งขึ้นสุดปุ๊บน้ำมันจะวิ่งจากข้อขึ้นไป ตามท่อเป็นเส้นเลือดนี่แหละ ขึ้นไปตื้อขึ้นไปตื้อคืออยู่ตรงนี้แล้วขึ้นไปบนนี้เพื่อจะออกรูนี้
เอาไปล้างที่แหวน
ไปแหวนล้างไม่ได้ของแหวนอยู่ข้างบน
อ่า
แหวนที่เป็นตัวกวาดลงมา
ครับ
ไอ้น้ำมันตัวเนี้ยจะเป็นตัวล้างกระบอกสูบ
ล้างตอนขาลงลงมาก็
ตอนขึ้นไปมันมันน้ำมันฉีดแล้ว
ครับ
พอขึ้นไปน้ำมันฉีดปื๊ดพอลงมาแหวนเป็นตัวกวาด
อืม
แหวนเป็นตัวกวาดน้ำมันลงมาปื๊ดกระบอกก็สะอาด
ก็เขม่าออกมา
น้ำมันก็จะอยู่ข้างล่าง
ครับ
เป็นการสะสมเพราะฉะนั้นน้ำมันเราแค่เรื่อยๆเรื่อยๆน้ำมันเลยดำน้ำมันดำทีนี้น้ำมันเนี่ยจะดำไม่ดำมากอยู่ที่เชื้อเพลิงที่เราใช้
อื ม
ถ้าคุณเป็นเครื่องยนต์เบนซินแล้วคุณใช้แก๊ส น้ำมันจะไม่ดำ
อ๋อใช้แก๊สจะไม่ดำเหมือนกัน
หืม
น้ำมันเครื่องจะไม่ดำเพราะว่าเผาไหม้ของแก๊สมันไม่มีคราบเขม่า
คือดีหรือไม่ดี อ๋อ
อืม
แต่ว่าเขม่าของมันเนี่ยมันไม่ใช่สีดำ มันเป็นสีขาว
อืม
เหมือนพี่เอาเอาแก๊สหุงต้มแล้วพี่ไปดูไอ้พวกตามหน้าเตา
คาบเขา
เขม่ามันเป็นขาวเพราะนั้นสีมันลงมามันก็เลยไม่ดำ
เพราะฉะนั้นเราใช้แก๊สเนี่ยเราจะดูน้ำมันดำไม่ดำไม่ได้
ไม่ได้
โอ้ผมใช้มานานแล้วครับ
<laughs> ต้องดูระยะเวลาการเปลี่ยน
สีน้ำตาลเหมือนเดิม
สีมันจะออกมันจะออกเป็น เหลืองอมอมแดง
คาราเมล
ครับ
แต่ไม่ถึงกับแดง
อืม
คล้าย
ถ้าเกิดคุณใช้น้ำมันผสมแก๊ส สองระบบสตาร์ทเป็นน้ำมันติดสักพักเป็นแก๊ส
ครับ
น้ำมันคุณจะเข้มขึ้น จะไม่เหลืองจะออกแดงแดงแต่จะไม่ดำ
ๆเป็นออกน้ำตาล
เป็นน้ำตาลเชื่อม
ครับผมมันน้ำตาล
แต่ถ้าเกิดคุณใช้น้ำมันเบนซินล้วน ยังไงก็ดำ
อันนี้หมายถึงทั้ง แอล พี จี ทั้ง เอ็น จี วี เลยใช่ไหมครับ
เหมือนกันครับเพราะว่าแก๊สมันเป็นมันเป็นการเผาไหม้สะอาด เขม่ามันจะน้อย
อ่ะไหนๆก็
อ่า
เห็นมันมีมอเตอร์อยู่ข้างล่างมันมันแสดงอาการทำงานให้เราดูได้ใช่ไหม
อันนี้ตอนนี้มันใช้ไม่ได้เพราะว่ามันผ่านการรื้อมาแล้วมันมีการงัดกัน
อ๋อ
นะครับแหวนมันงัด นะครับแต่เครื่องมันจะมันจะงัดกันพังแหลกหมด
ทดลองไม่ได้
ทดลองอายุมันแล้วเนอะ ยี่สิบกว่าปี
แต่ก็มาดูตรงนี้เข้าใจก็ได้อีกตั้งเยอะครับงั้นเมื่อกี้จินตนาการไม่ออกครับ
อ่าง่ายขึ้น อ่านะครับทีนี้ พอน้ำมันเครื่องเนี่ยพอเราใช้ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องดูระยะการใช้ของเรา ในการทำงานของเราจริง ถ้าเราใช้ทุกวันทุกวันทุกวันเราเราพยายามเปลี่ยนก่อนอายุ
อืม
เปลี่ยนก่อนอายุเพราะว่าการทำงานต่อเนื่องเนี่ยมันเกิดการ เหมือนเราลากไปเอาล้าแหละ นะครับมันก็จะหนักกว่าเดิม ส่วนผสมมันจะหนักการทำงานของกระบอกสูบจะหนักกว่าเดิม ให้เราเปลี่ยนก่อนระยะ อย่างน้อยขอสักพันโลยังดี
ของ
อืม
ถ้าขอให้คุณเปลี่ยนห้าพันคุณเปลี่ยนสี่พัน
ส่วนมากก็เกินทั้งนั้นนะ
เกินนั้น
เกินไปสองพันใช่ไหม
อืม
พอเกินแล้วเครื่องพังครับ
อ๋อ
เกินแล้วอายุการใช้งานต่ำลง
แล้วระดับน้ำมันเนี่ย มันควรจะระดับแค่ไหนของแคร้งหรือว่า
มันมีก้านวัด
อ่าใช่
นี่ครับก้านวัด
สอน
แต่ละรุ่นจะมีก้านวัดนะครับ
มันควรจะแค่ไหนครับมันมีแม็กมีมินใช่ไหมครับ
อ่า อันนี้รุ่นก่อนเขาจะเป็นตารางสี่เหลี่ยมอย่างนี้ตารางหยาบ การวัดน้ำมันเครื่องเดี๋ยวผมเอาวัดที่มันมีน้ำมันดีกว่า เกียร์ธรรมดาก็จะไม่มี
โอ้
นะครับพอดึงขึ้นมานะครับ ให้เราเช็คก่อนเลย เช็คก่อน
เช็ดก่อนอ่า
เพื่อให้สะอาดนะครับถ้าปกติแล้วการวัดน้ำมันเครื่องเขาจะวัดช่วงที่เราต้องติดเครื่องก่อน ตื่นเช้ามา ต้องการจะวัด
อืม
ติดเครื่องชึ่งแล้วก็ดูไฟหน้าปัด มันจะมีรูปแบตเตอรี่ แล้วก็รูปน้ำมันเครื่องตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยรูปกาน้ำมันครับ ติดเครื่องจนกว่ากานี้จะดับ ไอ้กานี้มันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าแรงดันน้ำมันเครื่องขึ้นไปทั่วระบบแล้ว
อืม
น้ำมันเครื่องจากก้นแข็งขึ้นไปหล่อเลี้ยงทั้งระบบแล้ว
อืม
พอการน้ำมันดับเสร็จปุ๊บเราก็ดับเครื่อง แล้วก็วัดเลย
ปกติผม เปิดกระโปรงรถก็วัดเลยฮะไม่ได้ติดเครื่อง
วัดเลย อ่า ต่างกันตรงไหนเดี๋ยวจะบอกให้ฟัง พอเราวัดเสร็จปุ๊บติดเครื่องปุ๊บเราก็วัดเลยปึ๊บ
ต้องสตาร์ทก่อนนะ
อ่าติดเครื่องติดเครื่องเสร็จแล้วไฟกาดับแล้วก็มาวัด
ไฟอ่า
อ่าวัดดู มันจะมีขีด
อื
เห็นไหมครับอันนี้มันเกินไหม
ไม่เกิน
เกินครับ
ไม่มากมากเกินเหรอครับ
เกินมาเห็นไหม
เกิน
นิดนึง
เกินเกินช่วงนี้ใช่ไหมคะอ่าตรงตาราง
อ่าเกินช่วงนี้ คือปกติแล้วมันต้องอยู่แค่ตรงแค่ตารางนี้
แค่ตารางใช่ไหม อ๋อ
แค่ตารางนี้ในขอบตารางนี้
น้ำมันเกิน
น้ำมันมันไม่เกิน
มันยังไม่ได้หล่อระบบ
เดี๋ยวมันยังไม่ติดเครื่อง
มันยังไม่ได้เข้าไป
อ๋อ
เพราะฉะนั้นพอเราติดเครื่องเสร็จปุ๊บติดเครื่องปื๊ดไอ้น้ำมันส่วนเกินเนี่ยมันจะ
หล่อ
เต็มที่อ๋อที่บอกว่าติดกับไม่ติดใช่ไหมอ๋อ
วิ่งไปอยู่ข้างบนแล้ว ใช่ครับพอติดเครื่องเสร็จปุ๊บดับเครื่องแล้วก็วัดมันจะพอดี
อ๋อดับเครื่องแล้วค่อยวัด
ถ้ามันน้อย เราก็ต้องดูแล้วว่าเราใช้มากี่โลแล้ววะ อ่าถ้ามันเฮ้ย ทำไมวิ่งมาแค่สามกิโลมันเครื่องหาย
มันผิดปกติแล้ว
ผิดปกติ เราต้องรู้ว่าตอนจอดหยดตรงวะ ก้มไปดูข้างล่างดิ
หยดหรือเปล่า
อ่าตรงนี้มีน้ำมันดำไหม
เยอะไหม
ตรงนี้มีเยอะไหม ถ้ามีเยอะไม่หยดก็แสดงว่าเครื่องยนต์มีการรั่วซึมของน้ำมันหล่อลื่น
อ๋อ
เป็นพวกซีลต่างๆซีลเพลาข้อเหวี่ยงซีลข้างเครื่องซีลฝาฝาครอบวาล์วพวกนี้ไอ้ท่อดำๆพวกนี้ท่อที่ต่อเข้าเทอร์โบพวกนี้
อืม รั่ว
มันรั่ว
อ๋อ
ถ้ามันรั่วแล้วเราไม่แก้ไข
พัง
ก็เปลืองน้ำมัน
ก็เปิดน้ำมันแล้วก็ต้องคอยเติมเรื่อยๆเฮ้ยรู้แล้วว่ารถเรามีน้ำมันเครื่องหายเว้ย
อ๋อ
แต่เฮ้ยยังไม่ห้าพันโลเลย
เอาอีกหน่อย
เติมมันแล้วเปล่าวะ
อืม
เติมทีละลิตรครึ่งลิตรแล้วก็ว่ากันไป
อืม
ประมาณนั้นการใช้งานจริงแต่ถ้าเกิดเฮ้ยเริ่มหนักแล้วจอดหยดคือการรั่วของน้ำมันเนี่ยช่างยนต์ที่เรียกว่าการซึม การหยด การไหล
รุนแรงขึ้นเรื่อยๆนิดหน่อย
ใช่ถ้าซึมเนี่ยคือ อาการเริ่มต้น หยดเฮ้ยเริ่มหนักเลยเว้ยถ้าไหลนี่ไหวไหม ไม่ไหวนะถ้าจอดปุ๊บแล้วไหลต๊อกต๊อกต๊อกนี่ต้องเปลี่ยนแล้วต้องซ่อมนะครับ
ระบบแตกแล้ว
อ่าแล้วซึมซึมกับหยดยังไม่ต้องซ่อมเหรอคะอาจารย์
อ่าจะพังแล้ว ถ้าซึมเนี่ยยังยังพอใช้งานได้อยู่
พอทนไปได้
ยังพอทนได้อยู่
แต่ควรปิควรควรซ่อม
ถ้าถ้ามีเงินก็ซ่อมได้ครับซ่อมไปเลยแต่บางคนไม่ค่อยซ่อมนะการซึมเนี่ย
อ๋อ เขาก็ต้องไปนั่งเช็คว่ามันซึมจุดไหน
ใช่เขาต้องให้ช่างซ่อม
เอาเอาเป็นว่าเราเช็คไม่ต้องเช็คเองนะฮะเขาเพราะว่า
ให้เช็ค ให้ซ่อม
มันซึม
ไม่ไม่อืมจะได้รู้ว่า
ตกลงที่พื้นหยดนี่ถึงเห็นพื้นเนาะแต่ซึมไม่เห็นพื้น
ถ้า ถ้าเรา เราเราใช้น้ำมันใช้รถเสร็จปุ๊บเราเช็คตรงนี้ก่อน
จะได้รู้ว่าต้องไปซ่อม อืม
เช็คเสร็จปุ๊บให้อาจารย์สอนแล้วกลับไปดูบ้านเช็คดูเว้ย
สตาร์ทเออเดี๋ยวจะไปทำอยู่
พอเช็คเสร็จปุ๊บอ้าวน้ำมันเราไม่หายก็สบายใจได้
อ๋อ
นี่คือการตรวจเช็ค
สตาร์ทเสร็จกาดับ
คือการตรวจเช็ค
แล้วก็ปิดเครื่อง
ถ้าเช็คแล้วไม่หายก็สบายใจได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นถ้าเช็คแล้วหาย ก็คือการตรวจซ่อม
อืม
ตรวจหาจุดที่จะต้องซ่อม แล้วก็บอกเฮ้ยน้ำมันเครื่องรั่วตรงไหนอ๋อท่อนี่แตกเว้ยท่อระบายไอแตกไอ้ท่อเทอร์โบท่อน้ำมันเลี้ยงเทอร์โบแตก
อืม
ประมาณนี้น้ำมันดำออกมา ทีนี้มาพูดถึงเครื่องนี้มีเทอร์โบ ทุกวันนี้เรามีเทอร์โบทุกคัน
เทอร์โบ
น้ำมันเครื่องสำคัญมากในการในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
อืม
ถ้าคุณใช้น้ำมันเครื่องเกินระยะ หรือใช้น้ำมันเครื่องที่คุณภาพต่ำเทอร์โบคุณจะไปเลย
อืม
เพราะเทอร์โบมันทำงานรอบจัดมาก มันใช้ไอเสียมาพ่น ใบพัดฝั่งนี้เทอร์ไบน์อีกฝั่งหนึ่งหมุนกลับด้านมาอัดอากาศเข้า อากาศเข้าเพื่อเรื่องเพิ่มแรงอัดอากาศ เพื่อเพิ่ม พลังงานเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเครื่องยนต์ น้ำมันหล่อลื่นจะมีขึ้นมาตรงนี้ ใช่ น้ำมันหล่อลื่นจะขึ้นมาจากข้างล่าง ขึ้นมาหล่อลื่นแกนเทอร์โบ
อืม
นึกภาพถ้าเกิดคุณแกนคุณร้อนๆน่ะ แล้วน้ำมันเครื่องคุณเก่าๆอ่ะ
ไม่ทัน
แกนอันแค่ตะเกียบเองเนี่ย
อืม
เทอร์โบขาด เทอร์โบรั่ว ทีนี้ถ้าเกิดเทอร์โบรั่ว อาการเริ่มต้นคืออะไร เราใช้จะรู้สึกว่ารถเราเหยียบตื้นกว่าปกติ สองควันเริ่มขาว เพราะว่าน้ำมันเครื่องมันขึ้นมาเลี้ยงแกนเทอร์โบ แล้วมันรั่วมาเข้าท่อไอดีได้ พอเราเปิดตัวนี้มา โอ้โห น้ำมันเครื่องดำเลยในแกนนี้ แสดงว่าท่อรั่วขึ้นมา น้ำมันรั่วขึ้นมาในแกนเทอร์โบ
อันนี้ไม่ควรมีน้ำมันใช่ไหมฮะ
ไม่ควรมีน้ำมันครับ
แกนเทอร์โบ
อีซูซุทุกคันจะเปิดได้เลย เจอทุกคัน
เพราะฉะนั้นการดูแลรักษาเทอร์โบเบื้องต้นคืออย่าให้น้ำมันเครื่องขาด
น้ำมันเครื่อง คุณภาพน้ำมันเครื่องต้องดี
อืม
เพราะเราใช้รถที่มีรอบจัดความร้อนสูง
อืม
น้ำเครื่องต้องดี
จะเป็น S S ระดับไหนฮะ
จานแล้วจะ S L
S
ถ้าเป็น
M
S M S L
ถ้าเป็นเทอร์โบมันเป็นดีเซล
ใช่
อืม
ดีเซลจะเป็นตัว C
ตัว C
ขึ้นไกลหน่อย F I J ใช่ไหม ถ้าจะ J ยังดี อย่างน้อยถ้า
แล้ว
J อ่ะ
มันจะมีน้ำมันเครื่องบางตัวมันบอ กว่าสำหรับรถเทอร์โบมันจะเขียนไว้
C J อันนั้นคือการตลาดไงครับ
เหรอแต่เราก็ต้องดูไอ้ตัว
มันแปะโลโก้ ตัวข้างในดี กว่า
เอ ดี ซีนั่น
แล้วอย่าง
เรา
อ๋อ
เช่น
ดูที่คุณภาพของ เอ พี ไอ ดีกว่า ชัวร์กว่า
J ใช่ไหม J
ถ้าเราใช้ปกติเทอร์โบมันจะ